ครับวันนี้พวกเราชาว หน่วยพัฒนาที่ 3 ได้รับข่าวอย่างดียิ่งจาก มวลสมาชิกของพวกเรานะครับ คุณจารุพันธ์ชาวสวน นะครับมีข่าวดี ได้สมาชิกใหม่เป็นลูกสาว ชื่อน้องไนล่า ในนามของประธานหน่วยที่ 3 และผู้บริหารระดับสูงของสพฐ.ก็ขออำนวยพรให้ครอบครัวชาวสวน และสมาชิกใหม่ของครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญเป็นสมาชิกใหม่ที่ทรงคุณค่าของบ้านเมือง มีความเจริญเติบโตก้าวหน้าทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกตลอดจนทุกคนในครอบครัวด้วยครับขอแสดงความยินดีครับ
วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง สำหรับ ชีวิตใหม่ ของเด็กคนหนึ่งที่ได้กำเนิดมา ท่ามกลางท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษา เป็นสิ่งแวดล้อมที่จะนำพาชีวิตเขาไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในอนาคต เราเป็นตัวแทนของหน่วยพัฒนาที่ 3 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร และตัวแทนพี่น้องเราชาว รองผู้อำนวยการสถานศึกษารุ่นมุกดาเสมารักษ์ ขออวยพรให้ น้องไลลา คุณแม่จารุพันธ์ชาวสวน และครอบครัว ให้มีอายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรง เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับท่าน จารุพันธ์ ชาวสวน ที่ได้คลอดบุตรสาวที่น่ารักน้องไนล่า ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ขอพุทธานุภาพบำราบทุกข์ประสบสุขสดชื่นสีสดใส ขอธรรมานุภาพบำราบภัย อุปสรรคใดๆไกลจากตัว ขอสังฆานุภาพบำราบโรค ประสบโชครวยทรัพย์เป็นเจ้าสัว ร่างกายฟิตจิตแจ่มใสอย่าหมองมัว เธอท้วนทั่วทั้งคุณพ่อ และคุณแม่จารุพันธ์เจ้าสวนและน้อง ไนล่า ด้วยเถิด
ก็ขอให้คุณแม่ และน้องเนรามีสุขภาพแข็งแรง และเป็นที่รักใคร่เอ็นดูกับผู้พบเห็น และเป็นสายใยแห่งรักของคุณพ่อคุณแม่ ตลอดไปขอแสดงความยินดีไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณมากครับ
เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้ ง ที่ลูกลำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากองค์ให้ลูกดื่มกิน